สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ เราเจอกันทุกวันนะ และ Aonly Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Aonly Channel นะครับ อ้นทักทายแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม Aonly Channel นะครับ วันนี้มา featuring snowrunner กับ Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม
อ่าเราอยู่ใน snowrunner นะครับ ขับรถบรรทุกลุยโคลนนะ เกมที่ออกแนวสมจริงนะฮะ วันนี้มีน้องจูนมาด้วยนะครับ น้องจูนทักทายแฟนๆช่องพวกพี่หน่อย
สวัสดีครับ จูนคุงครับ
อ่า น้องจูนนะเป็นแขกรับเชิญช่องเรานะครับ แต่น้องจูนไปรับ Metal Beam อยู่นะ quest นี้เราจะไปซ่อมสะพานกันนะฮะ
อ่ะ
ซ่อมสะพานนะฮะเพื่อใช่ไหมอ้น
อ่า ใช่ครับ
ซ่อมสะพาน
ซ่อมสะพานครับ ตอนนี้น้องจูนไปรับเด็กอยู่ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เล็ก
อืม
อ๋อเหล็กเหรอ
อ่าฮะ
แหม
เย่อีกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะว่าผม
เราจะไปซ่อมสะพานกัน
เดี๋ยวเขาจะว่าผมดูไม่ดีเอานะพี่ชาย
นี่ ไปซ่อมสะพานเพื่อเชื่อม map ไปอีก map หนึ่งไปให้มันไปปั๊มน้ำมันได้นะครับ เพราะว่า map ที่สามเรา เราจะเติมน้ำมันได้เราต้องทำสะพานนี้ก่อนเนาะโอเคภารกิจนี้อ่าผมรับคอนกรีต
ใช่ประมาณนั้นครับ
slab นะฮะกับอ้นนะฮะส่วนน้องบีมเดี๋ยวจะไปเอา metal beam นะฮะน้องบีมล่วงหน้าไปก่อนแหละ
อือ จูนครับพี่
จูนฮะ
เออน้องจูนน้องจูนโทษทีฮะ <laughs> น้องจูน
น้องบีม <chuckles>
โอเคโอ้ไป
น้องเมทัลบีม
เริ่มเบลอร์ฮะเพราะตอนนี้เราอัดคลิปกันดึกมากเลยฮะโอเคออกเดินทางดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะกินเวลานะฮะ
ไป เดี๋ยวผมนำครับไป
ได้ครับไป
พร้อมไหมครับลุย
ลุย
อ๋อ ข้ามสะพานนะครับ
โอเค
สะพานเยาวราชใช่ไหมครับ?
สะพานเหล็ก
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
จะรอนะครับ
โอเค
ทันผมไหมเนี่ย
ทันอยู่ฮะทันอยู่ตามอยู่เรื่อยๆ
ระวังนะครับ ข้างหน้ามีหินนะ
อืมมีหินเหรอ
หิน
หินครับพี่
อ๋อ
ไม่ใช่หิน
หิน
โอเค
อันนั้นเอาไว้หนุนนะ
ไอ้ ฮะ
นี่เอาหินหนุนนะนะ
ใช่อ่ะ
<laughs> วันนี้เราอยู่แบบสองกันนะคุณผู้ชมอยู่ในรัฐมิชิแกนนะมิชิแกนมีทั้งหมดสี่ map เราต้องเชื่อมต่อกันให้ครบทุก map นะครับเพื่อทำ quest กระดึบกระดึบเอาเลเวลเอาค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะเก็บเงิน
เดี๋ยวนะ ไอ้ทำ quest กระดึบกระดึบนี่คืออะไรฮะ
อ๋อ
<laughs> หมายถึงกระดึบกระดึบทำ quest ไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อ
เพื่อเอาค่าประสบการณ์ไงมาอัปเกรดรถนะ
ค่อยๆทำ
ผมก็
ให้ผ่าน
quest เรื่อยๆเพื่อเอาค่าประสบการณ์นะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ได้ผ่าน
ผมเห็นภาพเลยครับพี่
เราจะได้ผ่านอุปสรรคของ map ไปได้นะ
กระดึบกระดึบนี่ผมนึกว่าเป็นหนอนนี่
เออ
เออ
เฮ้ย
เราใจตรงกันเลยพี่ ผมคิดแบบนั้นเลย
แล้วรถเดิมมันจะผ่านอุปสรรคยากอยู่นะ
อืม
ใช่ครับ
นี่เราเล่นยังอยู่กันในโหมด hard นะครับ
ฮาร์ทที่เป็นยูทูบเบอร์เปล่าครับ?
ไม่ใช่ฮะคนละ hard
อ๋อ
hard ที่แปลว่ายากนะ
อ๋อ
อ๋อ
อืมตรงนี้นี่
ผมก็นึกว่า heart ที่แบบ heartbeat อะไรเงี้ย
นี่ไม่ใช่อันนั้นลูกอม
อ๋อ
โค้งนี้เราต้องไปช้าๆนะ
ทำไมครับ
ใช้ความระมัดระแวงหน่อยฮะ
ระมัดระวัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันจะหงายนะฮะถูกแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย
<laughs> ผมกำลังนึกนึกถึงภาพที่เขาเล่นไพ่กันอะ
<laughs> ทำไมฮะ
เออเวลาเวลาลงใช่ไหมก็หงาย
เออเฮ้ยไม่ใช่คนละหงาย
หงายการ์ดเลยพี่
เออ
อ๋อ
อืม
<laughs>
อืม
ผมนี่ถึงกับเกาหัวเลย
คนดูบอกว่าตอนเนี้ยพวกมึงหงายท้องไปเลยแล้วกัน
<laughs>
<laughs>
นี้เรายังอยู่ในถนนดำนะแมปทางตรงนี้ไม่ยากมากนะครับคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะเจอของจริงนะฮะ
ไอ้ที่ถนนนี่แสดงว่าถนนตากแดดนะครับเนี่ย
ใช่ฮะมันต่างเฮ้ยไม่ใช่คนละดำ
<chuckles> อ๋อ
เฮ้ย
มันมันไม่ได้ใช้ครีม
<chuckles>
อันนั้นมัน
กันแดดเฮ้ไม่ใช่
นั่นมันตัวดำ
อ๋อ
เออมุกซ้อนมุกเอ้ยตอนนี้มีใครเอาอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย
อันเป็น supply ครับ
อ๋อโอเค
supply ฟรีนั่นดังอีกแล้ว
อุ้ย
คุณไม่เบาอ่ะ
ตัก ยางแตกพวกเนี่ยคุณเบาแล้วฮะ
โอ๊ย Shit พี่ โอ้ โอ้โฮ ลอกฟุตบาทเขาให้แล้ว
อือ
ข้างหน้าใจเย็นนะ
ฟุตบาท
มี
ฮะ
มีพ่วงมันมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากล้องนะ
มีพ่วงมันขับยากนะระวังนะพ่วงหลังมันชอบดัน
ไม่ ผมไม่ได้ใส่พ่วง
เอาเหรอ
อืม ก็เหล็ก
อ๋อเดี๋ยวไปเอาที่นู่นเหรอ
เหล็กมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ?
ฮะ
สอง
สอง
สอง เหรอ อ้าว
เอาพ่วงมาป่ะน่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ไอ้
เบรกก่อนนะม่วงเบรกก่อน
มี มี มีอยู่ มี มี เดี๋ยวผมซื้อพ่วงเอา มีตัวนี้อยู่ ตังค์พอมี
ไม่ซื้อได้เปล่าตรงนั้นมันเป็น
โอ้
trailer store หรือเทรลเลอร์นี่
Thunderstore ครับ
อ๋อ
รถสโตร์ฮะ
โอเค
ผมก็นึกว่าเอาเหล็กอันเดียวอะ
สองสอง
เหล็กเอาสองแต่เด็กเอาคนเดียว
ไม่ไม่ใช่
ฮะ
อืม
ผมนี่ถึงกับลงข้างทางเลย
<laughs>
เด็กเขาคงไม่เสี่ยงชีวิตมาขึ้นกับคุณแล้วนะทางแบบนี้
เออ
<laughs>
งานมันแค่พันห้า
นี่
เด็กมันก็ได้เด็กคนเดียวดิแต่ถ้าเด็กสองคนก็ต้องสามพันใช่ไหมล่ะ
อืม อืม เอ้ยไม่ใช่เด็กอะไรฮะ
ฮะ
เด็กอะไรฮะ
เด็กเสิร์ฟ
อ๋อโอเค
ประมาณแบบช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเครื่องดื่มให้เราอะไรแบบนี้ไง
นี่
เออแบบว่าเราทำงานเหนื่อยๆเราก็อยากแบบเออมีคนมาบริการพวกเราอะไรเงี้ย
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อแล้วหนึ่ง
นี่ เออ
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 เอาผมก็ไม่ได้บังคับให้คุณมาเชื่อผมก็หน่อย
เรื่อง
อืม
ใช่ไหมมะม่วง
อะไรนะผมไม่ได้ยินนะ เครื่องรถผมดัง
คุณเนี่ยไขซื้อกันน่ะ <laughs> ไหนไหนผมดูสิข้างๆบอกคุณมีใครอยู่หรือเปล่า
อืม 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 ไม่มีฮะผมอยู่คนเดียวโอ้ยผมอยู่ตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่อยู่คนเดียวถูกแล้ว
เฮ้เฮ้ ยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรารอมะม่วงนะท่านผู้ชม
ผมปรับเสียงเออเกมนิดหน่อยฮะมัน ไม่สมดุล
มันไม่สมดุล
โอเค อ่า
<chuckles>
โอ้ตรงนี้ทางเอียงต้องระวังหน่อย พลาดมานี่ งานงอกฮะ
ตัวเขียวเหรอครับ
ใช่ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละงอก
อันนั้นถั่วงอก
อืม
โอเคครับโหลดของเสร็จแล้วเดี๋ยว standby รอ
Metal Beam สองนะ
Metal Beam เหล็กใช่ไหมครับสองอะเรียบร้อยแล้วครับขึ้นขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นพ่วงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราวิ่งล่วงหน้าไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกับ น้องจูนนะฮะ
อันนั้น
น้อง
เลยครับ
นั่น
น้องจูนเขามีสองชื่อนะท่านผู้ชม
ไปได้เรื่อย
จูนอะไรอะพี่
มีชื่อน้องจูน แล้วชื่อเขาชื่อน้องบีมนะ
ๆเฮ้ยไม่ใช่
<chuckles> อันนั้นเขาตั้งให้ผมเองนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs>
พี่
อ๋อเหรอ
เฮ้ เฮ้ยสะพานนี้ที่ผมจะคว่ำคราวที่แล้วนี่หว่า
เออจะคว่ำนะฮะ
ค่อยๆอะเราต้องค่อยๆไปอะมันเด้ง
น่าเด้งสู้
ระดับมะม่วงแล้วไม่มีคว่ำหรอก
ฮะ ไม่มีไม่คว่ำอะ <laughs>
เฮ้ย มั่นใจในตัวเองสิ โอ้โหคุณ
รถ รถคันนี้ผมมีแต่ขับหน้าด้วย
ทำไมฮะ
อืมใครเขาขับข้างหลังกันล่ะฮะ
เอ้ย
<laughs>
นั่นน่ะสินะ
เออใช่
ผมว่าผมน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกว่าหันหน้ามาแบบนี้แล้วจะถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> ให้ดูวิวให้ดูวิวฮะ
ถ้าถ่ายแนะนำให้เข้าห้องน้ำนะครับ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นขับถ่ายฮะ
อ๋อ
โอ้โฮ แต่อันทรงพลังบีบทีป้ายล้มเลยพี่
<chuckles>
เฮ้ย แค่ป้ายเหรอพี่บีบเก้าอี้ล้มเลย โอเค เรามาถึงหน้า warehouse แล้วนะครับท่านผู้ชม
อา เดี๋ยวผมรอพี่มะม่วง
ดับเครื่องก่อนนะครับ เพื่อ
กำลังไปครับ รอสักครู่
เป็นการประหยัดน้ำมันสักครู่ฮะ
อ๋อ
นกบินฮะ <laughs> บีบแต่ทีนกบินเป็นฝูง เรามาดูกันนะโอ้มะม่วงมาแล้วท่านผู้ชม
ใกล้แล้วครับ
ไป
รออีก
เดี๋ยวผมนำทางนะ
ขอเวลาอีก หนึ่ง ชั่วโมงครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปในแมปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณแล้วมาทีละคนนะ
เค เคครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทับกัน
ให้พี่มะม่วงนำไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามท้าย
โอเคได้ครับ
ฮั่นแน่
<chuckles>
ไอ้ข้างหลังทำอะไรกันครับเนี่ยทะเลาะกันเหรอ
อุ๊ย
แซวกันครับ กำลังจีบกันอยู่
เฮ้ย
โช้กผมนี่มันไม่ค่อยกะจะแข็งแรงเลยนะเนี่ย
<chuckles>
พวกคุณนี่ใจเกเรเหรอฮะ
<chuckles>
พูดไปนั่น
มะม่วงมาเลยครับ
โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ
เอ๊ะ
มาแล้ว
ทำไม quest มันเปลี่ยนไปแป๊บนึงนะท่านผู้ชมมัน mark ผิด quest อีกแล้วเออ
สแตนด์บายรอครับ
มาเลยครับ น้องจูน
เดี๋ยวรอน้องโจนก่อนนะครับเดี๋ยววิ่งไปพร้อมกันสามคัน
เค อา มาแล้ว
สักครู่นะครับ
โอเค
ดูต่อท้ายมะม่วงเลย
ต่อท้ายครับ ชนได้ไหมครับ?
เอ้ยต่อท้ายมะม่วงก็พอนะครับอย่าชนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ถ้า ถ้าชนไกลนะ
เออ
นั่นแน่ เอาเสียดีไหมครับเนี่ย
<chuckles>
เข้ามาอีกเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก อ่าอ๋อ
แป๊บหนึ่ง ลืมดึงเบรกมือ มาแล้ว
ผมเซตฉากอยู่ฮะ โอเคสวยงามไป
โอเค ไปฮะ
<laughs> ผู้ชมบอก โอ้นึกว่าจอดรอกันเปล่าถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรู
<laughs> รูป
อ๋อ
รูปปู
ช้าๆนิดนึงนะครับ ทางโค้งโค้งงูฮะโค้งตัว เอส
มีลุยโคลนไหมเนี่ย น่าจะต้องมีนะ ดูท่า
ไม่แน่ใจนะ น่าจะมีนิดนึง
มีอะไรฮะ
ลุยโคลนนะเขาบอกว่า
อ๋อ
ยิ่งเลอะยิ่งเลอะเทอะฮะ
ไม่ใช่ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวผมจะรอดูทางหนึ่งก่อนนะฮะ เบรกสักครู่นะครับทุกคน
โอเคครับ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยววน วนซ้ายโอเคไป โอเคตรงนี้ทางเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ ขับอย่าง ระมัดระวังอ่ะ
ระมัด
อ่าระมัดระวัง
ระมัดระแวง
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ระวังนะโคลน เขาบอกว่าถ้าผิวดีให้ไปอาให้ไปอาบโคลน
ไม่ใช่
แล้วถ้าผิวเสียให้ไปตากแดด
แล้วก็น้องเบียร์นะ
จูนครับ จูน
เอ้ยน้องจูน
น้องเบียร์น้องจูนน้องบีม
แหม เป็น
<laughs> เรียกหมดเลยทุกคน อืม
ต้องกินแบรนด์ซุปไก่สกัดเยอะ ๆ แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะท่านผู้ชม
โอ้โอ้ยกล้อ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ยกล้อยกล้อ
โอ้โหจะถึงงานแล้วนะไม่เอานะ
<laughs> ยกล้อยกล้อโชว์คุณผู้ชมฮะ
โชว์สองช่องเลยนะ
นะฮะ
นี่ไปทำหนังได้เลยนะเนี่ย
ทำอะไรฮะหนังอะไรฮะ
สโนนรกมะม่วงยกล้อ
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เอ๋
แหม รถที่เขาตัวปะ ตัวเบานี่เขาไม่รอผมเลยนะพี่มะม่วงเนี่ย
เออ โอ้โอ้ตรงนี้เบรกเบรกกันครับ
จูนทำได้ จะรอนะครับจะถึงจุดส่งงานแล้ว
ครับผม
Diff Lock ผมไม่ทำงานตลอด มันต้องค่อย ๆ ไป เรียบร้อย ใจเย็นนะพี่
ส่งตรงนี้ป่ะ
โอเค
ผม
หรือตรงนู้นนะ
ผมใช้เกียร์ลง
ตรงนี้ครับ แต่
อ๋อโอเค
น่าจะทีละ quest นะ
โอเคแป๊บนึงฮะ
น้องจูนน่าจะต้องมาก่อนครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวผมแอบให้ฮะ
เดี๋ยวผมไปซ่อนด้วยคนนะ
ไม่ใช่คนละแอบ
เอาคนละแอบ โอเค ตอนนี้ผมก็เอาของลงแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอน้องจูนเอาเหล็กมาลงนะครับ เฮ้ย อย่าชนผมนะ
ไม่ชน ดับเครื่องก่อนนะ เปลืองน้ำมันนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราดูวิวนะฮะ มิชิแกนนะ
อ่าอ๋อโค้งเสร็จแล้วโค้ง แล้วก็ทีนี้ผมไอ้น้องน้องจูนส่งก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปส่ง
อ่า
ผมดูถอยหลังให้
จูนเดี๋ยวมาต่อเข้ามาตังมะม่วงเลย
อ้าวทำไมมันเป็น คอนกรีต
โอ้คอนกรีต
มันเป็นคอนกรีตบล็อกนะไม่ใช่ไอ้นี่นะ
<chuckles> เรียบร้อย
เอา
<laughs> คอนกรีตบล็อกนะ
เอาชิบหายละ
พี่ไปแก้ พี่ไปแก้งานเลย
เอามาผิดนะท่านผู้ชม
มีคนให้ข้อมูลผมผิดนะฮะ
<laughs> ไปเอาที่ไหนอ่ะ
นั่นสิ
ที่เก่าครับ
โอ
ต้องจะเป็น
คอนกรีตบล็อกต้องไปแมปสองสินะ
้
Map สอง ครับ วิ่งกลับไปครับ เดี๋ยวผมดูให้
อันนี้ไม่ใช่
Map สอง พี่
ผมตาลายงั้นเหรอ
Map สอง แล้วก็ไปเอาตรง
เออ
ที่นั่นเลยนะพี่
ต้องไปตรงนู้นเลยใช่ไหม
คอนกรีต
ตรงไปตรงใกล้เขื่อนน่ะเหรอ
ไม่ต้องใกล้เขื่อนครับ
หรือว่า
งั้นเดี๋ยวผม
อ๋อบล็อกใช่ไหมพี่ โอ้ ถ้าบล็อกต้องไปเอาที่ใกล้เขื่อนเลยพี่
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
แป๊บ แป๊บหนึ่งพี่ ขอเช็กให้ชัวร์ก่อน
เดี๋ยวลงคลิปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า น่าจะใช้เวลาพอสมควร เดี๋ยวผมน่าจะต้องเอาอีกคันหนึ่งมา
<laughs>
ตัดคลิปได้พี่ ไม่ต้องใกล้ ไม่ ไม่ถึงบล็อกพี่ ไปนี่ได้เลย ตรงที่ผมไปเอาไอ้เนี่ยเออ
เอาเหรอ
ตรงที่ผมไปเอาเหล็กอะ
โอเคเดี๋ยวผม อาสาไปเอาเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยววาร์ปเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มารับ เอ่อ คอนกรีตบล็อกแล้วนะ เมื่อกี้ดูใบงานผิดนะท่านผู้ชมขออภัยด้วย เพื่อนๆเลยต้องลำบากรอนะฮะ ตอนนี้ก็มันก็เย็นนะ จริงๆแล้วน่าจะคนน่าจะส่งแบบส่งงานเสร็จตั้งแต่ตอนเย็นไอตอนบ่ายแล้วนะ ก็เลยเสียเวลานิดนึงท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะ เราเสร็จงานนี้ก็ จะได้พักผ่อนกันครับท่านผู้ชม เพราะว่า จบงานนี้ก็น่าจะพอดีค่ำนะ ผมเปิดไฟก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ดีนะที่แบบเราย้อนกลับมาไม่ไกลเท่าไหร่ครับ โอเค เรามาถึงอีกแมปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวซิ่งไปเลยนะ จะได้ไม่มืดนะครับ แต่ว่าก็จะซิ่งแบบปลอดภัยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ต้องขับระวังนิดนึงนะครับ รถอาจจะเสียหายได้นะ โอ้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  ตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ จำทางได้ละ จริงๆผมจะต้องรับ quest ก่อนนะเนี่ย เพราะมัน quest มันไม่เด้งขึ้นมา เดี๋ยวขอให้มันอยู่ตรงกลางเนินก่อนนะ พอเวลาแบบข้าม map ไปมาเงี้ย quest มันชอบเปลี่ยนฮะ โอเค ตรงนี้น่าจะพอได้นะครับ ต้องเป็น quest นี้ครับ นี่
ขนไม้กลางไม่ได้
มาถึงแล้วครับ
ครับผม
ถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับทุกคน
ครับ รออยู่ครับ
ขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับ เสียเวลาไปพักใหญ่เลยนะ
หลอกผมอะ ให้ผมขนของหนักมา <chuckles>
<laughs> โอเค
อืม
พร้อมให้ผมวางหรือยังครับ
จัดไป
เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับเสร็จแล้วสะพานเรา
สะพานลาวอะ
สะพานเรา
อ๋อ โอ้หกพันนะได้เด็กสี่คนเลยนะ
เสร็จเลยโอ้โฮ แจ๋วเลย เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
<chuckles> เอาไหนปั๊มน้ำมันไม่เห็นมี
ไป
อ๋อ อะไรนี่นี่หว่า
อืมไหนพี่ปั๊มน้ำมัน
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมอาจจะขอตัวก่อน
โอเค ไป
เดี๋ยวไว้ว่ากันใหม่
เนี่ยเดี๋ยวไปหาที่จอดรถดีๆก่อน
อะฮะ เฮ้ยต้องเอารถกลับ
เดี๋ยวไป
garage กันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสะพานซ่อมติดเรียบร้อยนะครับ มีเอ่อการดูออเดอร์ผิดนิดหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม
<chuckles>
แล้วขออภัย Mango Gaming ด้วยนะครับพอดีดูออเดอร์ผิดนะ วิ่งของมาฟรีเลยนะ เดี๋ยวก็รบกวนเอาของไปเก็บที่กาลาดที่บ้านนะครับ
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ Aonly Channel กับ Mango Gaming ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์เอ่อกดติดตามนะครับ คอมเมนต์ แล้วก็ใครมีกำลังทรัพย์ก็ donate ให้พวกเราได้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
เคครับ
วันนี้ก็ มาไปทีหลังนะครับ ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ